เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox และนี่ก็คือ map Arise Crossover นะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับว่าอัปเดตใหม่มาหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่อัปเดตมาใหม่นั่นก็คือโค้ดใหม่นะทุกคนกดไปที่ร้านค้าเลยเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับกรอกโค้ด DUSTS นะครับโค้ด DUST นะไอเนี่ยกรอกเสร็จปุ๊บพอเราส่งไปเราจะได้สิ่งนี้มาครับ นี่มันจะเป็นผงตัวนี้นะครับ ก็จะมีผงฟ้า ผงแดงแล้วก็ผงขาวนะครับ มีอยู่ 3 อย่างที่เราจะได้มานะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะได้มาอย่างละ 100นะครับประมาณนี้ ส่วนถ้าถามว่าผงอันนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ตีบวกอาวุธได้ครับนี่ครับมันเอาไว้ enchant นะเนี่ยพอเวลาเราเอาไป enchant ใช่ไหมมันจะได้ตัวนี้มานะครับพวก เพิ่ม stat ให้อาวุธเราโหดขึ้นประมาณนี้ ส่วนอัปเดตอย่างต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่เมืองโซโล่ครับสิ่งที่อัปเดตใหม่อย่างที่ 2 ก็คือมาที่ตึกกิวครับตรงนี้ไม่เรียกว่าตึกกิวหรือเรียกอะไรดีตึกประเมิน rank มาที่ตึกประเมิน rank นะครับ ตรงกลางตรงนี้เลยนี่ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่เขาอัปเดตมาเนี่ยคือเราสามารถเอาผงขาวไปแลกผงฟ้าได้ใช่ไหมแล้วก็เอาผงฟ้าเนี่ยไปแลกผงแดงได้เช่นกัน แล้วก็เราสามารถเอาผงแดงเนี่ยมาแลกกลับมาเป็นผงฟ้าได้ด้วยนะ และสิ่งต่อไปที่เขาอัปเดตมานั่นก็คือนี่ครับ ตั๋ว rank SS นะครับมันสามารถอัพ dungeon จาก rank S เนี่ยขึ้นไปเป็นระดับ SS ได้เลย ส่วนวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องเก็บตั๋ว rank S ให้ครบ 10 ตั๋วก่อน เราถึงจะแลกตั๋ว rank SS ได้ 1 ตั๋วนะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่ร้านขาย rune เนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัวนี้มานะครับ ถ้าเราไม่มีตั๋ว rank S 10 อันเนี่ย เราก็สามารถเอา ticket 99 อันมาแลกตรงนี้ได้ครับ แล้วก็อัปเดตถัดไปนะครับคือดัน 100 ชั้น อันนี้จะมาทุกๆนาทีที่ 45 นะครับนี่ ตอนนี้ก็ 45 นาทีมันก็เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันจะมีข้อความแจ้งขึ้นทางนี้เลยครับนี่ครับ The Infernal Castle Appear นะครับ ก็ให้มาที่เมืองโซโล่เลยนะครับ มันอยู่ตรงจุดเกิดเราเลยนะ นี่เราเกิดตรงนี้ใช่ไหม เราเดินมาตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นดันแบบเหมือนประตูไฟแบบนี้เลย มันจะมีทั้งหมด 100 ชั้นนะครับ นี่เราต้องปีนให้ครบ 100 ชั้น แต่ว่ามันปีนยากมาก คือคนที่เป็น top serv อ่ะเขาปีนได้ประมาณแบบ 40-50 ชั้นเองนะ มันปีนยากมากจริง แล้วก็ในดัน100 ชั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้อีกิต rank G rank SS แล้วก็ rank S นะครับ ส่วนแต่ละชั้นเนี่ยจะโหดประมาณไหนเนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 15 เนี่ยมอนทั้งหมดจะเป็น rank A นะ ส่วนชั้นที่ 16 ถึง 29 มอนทั้งหมดเนี่ยจะเป็น rank S ส่วนชั้นที่ 30 ขึ้นไปมอนทั้งหมดจะคือ rank SS นั่นเอง ส่วนตัวผมเนี่ยคือลงได้สูงสุดคือชั้นที่ 25 นะครับ 25 นี่ก็เริ่มหืดขึ้นคอแล้วมันลงยากจริงอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง นี่เข้ามาหน้าโหลดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ dungeon 100 ชั้น พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เราก็จะต้องตีตัวแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูเลขข้างบนด้วยนะ นี่เห็นไหมศัตรูที่เหลือมันจะมีทั้งหมด 9 ตัว ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเวลานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นบอกนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้น 1 ก็ตีไปเรื่อยๆเลย คือมอนมันจะค่อยๆเก่งขึ้น แรกๆอ่ะมอนมันตีง่ายครับ หลังๆมันจะเริ่มตียากขึ้น แล้วก็บอส มันไม่เชิงบอสหรอกเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเรียกว่าตัวพิเศษก็ได้นะ ตัวพิเศษเนี่ยจะมีทุกๆ 5 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 10 ชั้นที่ 15 ชั้นที่ 20เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมไปชั้นที่ 5 ให้ดู ตอนนี้ผมมาชั้นที่ 5 แล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูบอสฮะ อ่ะนี่รอบนี้ที่ผมเจอก็คือนี่ครับจะเป็นเพนนะครับ ตัวประมาณนี้เลย ถือว่าตีได้ง่ายอยู่นะชั้นที่ 5 แล้วของที่เราได้เนี่ยก็ มันก็จะเป็นพวกเนี่ยฮะ มันจะเป็นพวก dust นะครับที่เราได้มาจะเป็น dust แดงขาวแล้วก็ dust ฟ้าเนี่ยประมาณนี้เลยครับทุกคน คือใครอยากฟาร์ม dust เนี่ยมาฟาร์มตรงนี้ได้นะ ดัน100ชั้นเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับ อัปเดตอย่างต่อไปนั่นก็คือ double dungeon นะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แต่เป็นว่าเราสามารถเจอ double dungeon ได้มากขึ้นนั่นเอง อัปเดตนี้นะครับผมลองเล่นดูแล้วจาก 6 โมงถึงเที่ยงคืนเนี่ยผมเจอ double dungeon 3 รอบครับ แล้วการเจอ double dungeon นั่นก็คือสมมุติเรามี dungeon เกิดช่วง1ทุ่มถึง1ทุ่ม15ใช่ไหมช่วงเนี้ยจะเป็นช่วง dungeon เกิด ในระหว่างเนี่ยถ้าเราเข้าไปเล่นแล้วอ่ะถ้ามันเป็น double dungeon มันก็คือจะเป็น double dungeon ตลอด 15 นาทีนั้นเลยประมาณนี้ครับ ส่วนอัปเดตต่อไปผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ นั่นก็คือเพิ่ม damage เงานั่นเอง ถามว่าเพิ่มเยอะขนาดไหน เพิ่มมาประมาณ 2 เท่าตัวได้เลยนะครับ คือผมลองเทียบดูแล้ว ตอนก่อนอัปเดตกับตอนหลังอัปเดตอะ damage มันเพิ่มมาประมาณ 2 เท่าตัวได้เลย แล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยถ้า rank เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะเพิ่มเลเวลของเงาเราเพิ่มขึ้นได้ด้วย rank S เนี่ยเพิ่มเลเวลเงาได้5เลเวลครับส่วน rank SS เพิ่มได้10เลเวล rank G เพิ่มได้20เลเวล rank N เพิ่มได้30เลเวลถือว่าแบบอัปเดตมาใหม่มันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ buff เงาแบบค่อนข้างเยอะเลย มาดูกันที่หมวดหมู่อัปเดตของไอเทมบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถขายไอเทมดาบแบบหลายอันพร้อมกันได้เลยนะครับ นี่กดขายปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะขายอะไรนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้เลยครับ หรือเราจะกดขายปุ๊บแล้วเราก็กดเลือกทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ผมไม่ขายนะเพราะว่าเก็บไว้ทำดาบอยู่นี่ เก็บไว้ทำเคียว rank SS ครับ ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยมันก็คือรางวัล AFK นะครับเขาเปลี่ยนรางวัลใหม่นี่เดี๋ยวพาไปดู รางวัล AFK เนี่ยสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปนั่นก็คือนี่ครับมีน้ำยาแบบสุ่มมาให้ด้วย แล้วก็จะมีม้ามาให้โอกาสออก 1%นะครับแล้วก็จะเป็นนี่ขวานสงครามศักดิ์สิทธิ์มีคนบอกว่าถ้าเราได้มาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ซ้ำอีกเลย ก็คือได้มาแล้วก็ห้ามขายนะครับ เพราะฉะนั้นใครได้มาแล้วเก็บเอาไว้อย่าไปขายของผมก็ได้มาแล้วเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเบลุ rank G นะครับที่มันเขียนเป็น DNA เนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร ผมไม่เคย AFK ได้เลยอย่าว่าแต่ AFK เลยตีเบลุอ่ะผมยังตีไม่ได้เลยครับทุกคนผมตีไปประมาณ 10 ชั่วโมงได้ ผมไม่ได้สักตัวเลยโคตรเกลือ อัปเดตหลักๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็มีประมาณนี้เลย แต่ว่าอยากให้ผู้พัฒนาเกมอัปเดตอย่างหนึ่งนะฮะ อัปเดตเรื่องโชคของการสุ่มมอนด้วยนะฮะ <laughs> ผมตีไป10 ชั่วโมงอ่ะผมไม่ได้เลย ผมไม่ได้เบลูเลยเว้ยทุกคนไม่ได้สักตัวอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ขอบ่นท้ายคลิปนิดนึง <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็ขอคนละ1ไลค์1 subscribe กันไป ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ จุ๊บๆ